สวัสดีครับผมนายแพทย์พิชัย ทีฆภาคย์วิศิษฏ์ วันนี้วันที่ 20 ตุลาคม 2567 นะครับเวลาทุ่มตรง เราก็พบกันตามนัด นะครับ EP นี้เป็น EP ที่ 11 แล้วนะครับ ว่าก็เป็นเรื่องของขันธ์ 5 กับปฏิจจสมุปบาท นะครับ หลายท่านอาจจะไม่เข้าใจคำว่าขันธ์ 5 หรือปฏิจจะมาก่อน นะครับก็วันนี้ก็จะได้เจาะลึกลงไปอธิบายตั้งแต่ต้นจนจบ นะครับ แต่ต้องเท้าความสักนิดหนึ่งนะครับว่า EP ที่ผ่านมาเนี่ยเราพูดเรื่องอะไรบ้างนะครับ เราพูดเรื่องพุทธศาสตร์เปรียบเทียบกับแพทยศาสตร์ นะครับ พุทธศาสตร์พูดถึงโรค ทางแพทยศาสตร์นะครับที่เราเรียกว่าทุกข์ นะครับ ทางพุทธศาสตร์เรียกว่าทุกข์ แต่ทางแพทยศาสตร์เราเรียกว่าโรค นะครับ อันเดียวกัน นะครับคำว่าทุกข์ ทางพุทธศาสตร์ก็บางทีอาจจะต้องขยายความนิดนึงนะครับ ก็คือความไม่สบายใจ นะครับเราเรียกว่าทุกข์ แต่ว่าลงลึกลงไปอะไรนั่นน่ะเราก็จะมาอธิบายทางแพทยศาสตร์เปรียบเทียบ นะครับ ทางแพทยศาสตร์เนี่ยเราเรียกว่า โรคเสพติดนะครับที่หมายถึงคำว่าทุกข์ทางพุทธศาสตร์นั่น นะครับ คือการเสพติดเนี่ยเราลองนึกดูว่าคนที่เสพติดเนี่ยมันทุกข์ยังไงมันไม่สบายใจยังไง มันกระวนกระวายใจมันอยากจะเสพยามัน นั่นแหละคือคำว่าทุกข์ทางพุทธศาสตร์ แต่ทางแพทยศาสตร์เรา ใช้คำว่าโรคทางการเสพติด นะครับ แต่ทางแพทยศาสตร์นี่จะมีข้อจำกัดตรงที่ว่าการเสพติดเนี่ย เขามุ่งหมายเฉพาะการเสพติดทางสารเคมี หรือพวกยาเสพติดทั้งหลาย นะครับแต่ว่าทางพุทธศาสตร์เนี่ย การเสพติดเนี่ยมันเสพติดทุกอย่าง ในโลกนี้นะครับ การเสพติดทางพุทธศาสตร์ก็คือคำว่าอุปาทาน นะครับ ทีนี้ในการรักษาโรค พวกนี้เนี่ยหรือการรักษาบำบัดทุกข์เนี่ย มันต้องเข้าใจว่า มันมีกลไกยังไงที่ทำให้เกิด โรคนี้นะครับ ทางพุทธศาสตร์ใช้คำว่าขันธ์ห้า แต่ทางแพทยศาสตร์เราใช้คำว่าจิตใต้สำนึก นะครับ ซึ่งเราก็ได้พูดไปใน EP ก่อนๆบ้างแล้วนะครับก็เป็นการทบทวน นะครับ วันนี้เรามาเจาะลึกลงเรื่องขันธ์ 5นะครับซึ่งผมจะนำเรื่องของปฏิจจสมุปบาทเข้ามาผสมด้วย นะครับ คืออยากจะ บอกพวกเราก่อนว่า ทางแพทยศาสตร์ที่ผมเรียนมาเนี่ย สมัยที่เราเริ่มเรียน วิชาแพทย์เนี่ย เราจะเรียนเรื่องกายวิภาค แล้วก็ต่อมาก็จะเรียนเรื่องสรีรวิทยา นะครับ กายวิภาคเนี่ยมันก็จะเป็นการเรียนเรื่องเนื้อหนังมังสาเรื่องของโครงสร้างของร่างกาย นะครับตั้งแต่หัวจดเท้า นะครับเรียนแต่ละชิ้นแต่ละส่วนเราเรียกว่ากายวิภาค คำว่าวิภาคแปลว่าเรียนทีละส่วน นะครับเอามาแยกส่วนกันเรียน ว่าส่วนนั้นส่วนนี้มีอะไรบ้างเช่น ลำตัว ท้อง หน้าอก หัวใจ ศีรษะอะไรพวกนี้เป็นการเรียนเรื่องแต่ละส่วนไป แต่เป็นการเรียนกับศพนะฮะ เพราะว่าศพก็คือมีแต่เนื้อหนังมังสานะครับ แต่การทำงานไม่มีแล้วเพราะว่าตายไปแล้ว เมื่อเราเรียนเรื่องชิ้นส่วนเรื่องร่างกายโครงสร้างแล้วเราก็มาเรียนเรื่องสรีรวิทยา ก็คือการทำงานของแต่ละชิ้นส่วน เช่นปอดทำงานยังไงหัวใจทำงานยังไง อันนี้เราเรียกว่าสรีรวิทยานะครับ เพราะในการเรียน แพทย์เบื้องต้นเนี่ยเราก็จะเรียนสองวิชานี้ นะครับก็คือกายวิภาค กับสรีรวิทยา นะครับ คือถ้าเป็นคอมพิวเตอร์เนี่ยก็เราเรียนเรื่องโครงสร้างของตัวถังของชิ้นส่วนต่างๆนะครับแล้วก็เรียนเรื่องโปรแกรมซึ่งคือการทำงานของคอมพิวเตอร์นะครับ แต่ว่าทางพุทธศาสตร์เนี่ย เราเรียนเรื่องขันธ์ 5 ซึ่งก็เป็นการเรียนเรื่องโครงสร้างของจิตใจ นะครับว่าจิตใจเนี่ย เมื่อแบ่งแยกออกมาแล้วเนี่ยมันมีหน้าที่อะไรมันมีชิ้นส่วนอะไรบ้าง นะครับในแง่ของโครงสร้าง นะครับ ส่วนปฏิจจะก็จะเป็นการอธิบาย การทำงานของโครงสร้างเหล่านี้ นั่นก็คือโครงสร้างของ ที่เราเรียกว่าขันธ์ 5นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วขันธ์ 5กับปฏิจจะเนี่ย มันก็รวมแล้วเป็นเรื่องเดียวกันก็คือเรื่องจิตใจนะครับขันธ์ 5เป็นการเรียนเรื่อง โครงสร้าง นะครับถ้าเป็นภาษาคอมพิวเตอร์เราเรียกว่าเรียนเรื่อง unit ต่างๆนะครับเช่น ทางคอมพิวเตอร์เราก็จะเรียนเรื่องภาค จ่ายไฟนะครับ power supply เรื่องของ ตัวประมวลผลนะครับเรื่องของแรม เรื่องของไอ้หน่วยความจำ เรื่องของฮาร์ดดิสก์อะไรอย่างนี้ เราถึงจะเรียนเรื่องโปรแกรมนะคือไปสั่งการของว่าให้โครงสร้างต่างๆมันทำงาน นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราก็จะได้เจาะลึกลงไป เรื่องของขันธ์ 5 และปฏิจจสมุปบาท ซึ่งก็จะเป็นหัวข้อของ EP นี้นะครับ EP ที่ 11 นะครับ ทีนี้ในการเล่าเรื่องตัวอย่างของขันธ์ 5 กับปฏิจจะเนี่ย มันมีตัวอย่างหนึ่งที่ผมจะชอบนำมาเปรียบเทียบให้เข้าใจก็คือเรื่องของเครื่องยนต์ นะครับอย่างที่เราก็เกริ่นมาบ้างแล้วใน EP ผ่านๆมาว่า จิตใจของเราเนี่ย มันเปรียบเหมือนเครื่องยนต์สี่จังหวะ นะครับ มันทำงานไปทีละจังหวะจังหวะที่1แล้วเรียงไปจังหวะ พอจังหวะที่1ทำงานเสร็จก็จะทำเป็นจังหวะที่2ที่3ที่4แล้ววนกลับมาเป็นจังหวะที่1ต่อนี่คือการทำงานของเครื่องยนต์4จังหวะ นะครับ ทีนี้เรามาดูขันธ์ 5นะครับผมจะ นำรูปขันธ์ 5ซึ่งตอนที่แล้วเราก็เอามา แสดงครั้งหนึ่งแล้วนะครับ รูปที่ผมเขียนเป็นวงกลมนะครับแล้วก็มีสีต่างๆเนี่ย มันจะ แทนการทำงานของจิตใจ นะครับ ตัวหลักๆที่เป็นวงกลมเนี่ย จะเป็นลักษณะของขันธ์ 5นะครับ ซึ่งทำงานเป็นวงกลม นะครับ วงกลมทาง พุทธศาสตร์เรียกว่าวัฏฏะ นะครับเป็นที่มาของคำว่าสังสารวัฏ หรือวัฏฏะสงสารก็แล้วแต่ นั่นก็คือว่าจิตใจคนเราเนี่ยมันทำงานเป็นวงกลม แล้วเป็นวงกลมที่ ไม่สิ้นสุดไม่รู้มันจะจบตรงไหน นะครับมันก็วนอยู่อย่างนี้ นะครับ วงกลมวงแรกที่ผมอยากจะ ให้ดูก็คือวงกลมสีเหลืองนะครับที่ผมชี้ด้วยเมาส์เนี่ย เราเรียกว่าสังขาร ในการอธิบาย <coughs> ปฏิจจะเนี่ย เราจะเริ่มที่สังขารนะครับโดยที่ว่า สังขารจะทำงานได้ต้องมีอวิชชาเป็นปัจจัยอันนี้ก็คือ เบื้องต้นในการอธิบายปฏิจจะนะครับ ซึ่งในการอธิบายเรื่องของ สังขารก่อนเนี่ยมันมีเหตุผลนะครับถึงจะอธิบายทีหลังว่าทำไม เราเริ่มต้นที่การความจริงมันจะเริ่มต้นอธิบายตรงไหนก็เหมือนกันเพราะว่ามันก็จะวนเป็นวงกลมนะครับ แต่ในที่นี้เนี่ยเราจะจับตัวสังขารเนี่ยซึ่งเป็นหนึ่งในขันธ์ห้าเนี่ย มาอธิบายก่อนนะครับ สังขารเนี่ย <coughs> ถ้าเปรียบเหมือนเครื่องยนต์4จังหวะก็เป็นจังหวะที่1นะครับ สังขารคืออะไรเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีแล้วกันอันนี้เราเล่าเป็นวงกลมก่อน นะครับ พอสังขารทำงานเนี่ยก็คือเหมือนเครื่องยนต์จังหวะที่1ทำงาน ก็จะส่งผลทำให้เกิดจังหวะที่2นะครับในเครื่องยนต์ ซึ่งจังหวะที่2ใน ปฏิจจะก็คือวิญญาณ นะครับ วิญญาณเป็น ขันธ์อีกขันธ์หนึ่งที่รับช่วงมาจาก สังขาร นะครับ ซึ่งในปฏิจจะเนี่ยก็จะบอกว่าเพราะสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณ นะครับแต่วิญญาณจะคืออะไรอันนี้เราจะค่อยอธิบายทีหลังนะครับ เสร็จแล้วเนี่ย จากเมื่อวิญญาณทำงานเนี่ยซึ่งก็เหมือนกับการจุดระเบิดในลูกสูบ กระบอกสูบที่2เนี่ย ก็จะส่งผลให้เกิดนามรูป นะครับนามรูปจะเป็นกระบอกที่3นะครับ แต่นามรูปเนี่ย มันอ้างอิงถึง ตัวรูปหรือตัวโครงสร้าง ซึ่งในที่นี้นะทางแพทยศาสตร์เนี่ย เราจะหมายถึงสมอง นะครับ นั่นก็คือว่าเมื่อวิญญาณทำงาน นามรูปก็จะทำงาน นะครับ อันนี้จะเป็นสมองทำงานนะครับซึ่งก็คือรูปซึ่งจะเป็นหนึ่งในขันธ์ หนึ่งในขันธ์ห้านะครับ เมื่อนามรูปทำงานเนี่ยก็จะผ่านการทำงาน ย่อยๆลงมานะครับซึ่งอันนี้ในปฏิจจะจะมี นะครับแต่ไม่รวมอยู่ในขันธ์ห้า ก็คืออายตนะกับผัสสะซึ่งตรงนี้จะข้ามไปนะครับ การทำงานของนามรูปเนี่ยก็จะเกิด การทำงานของเวทนากับสัญญาตามรูปนี้นะครับ เราจะเห็นว่าผัสสะนี่จะเป็นจุดกึ่งกลาง นะครับที่จะเป็นตัวเชื่อม ที่ทำให้เกิดการทำงานของขันธ์อยู่3ขันธ์ ก็คือสัญญา แล้วก็เวทนา ซึ่งจะเป็นการครบการทำงานของขันธ์ห้า ในรอบที่1นะครับ ซึ่งจากนี้ต่อไปเนี่ยหลังจากที่เกิดการทำงานของสัญญาและเวทนาตามลำดับแล้วเนี่ย มันจะย้อนกลับมาเป็นการทำงานของสังขาร ในรอบต่อไป นะครับเพราะฉะนั้นในเหมือนเครื่องยนต์4สูบเนี่ยมันจะวนจากสูบที่1สูบที่2สูบที่3สูบที่4แล้ววนกลับมาสูบที่1นะครับ ซึ่งตรงนี้จะไม่ค่อยมีคนอธิบายเรื่องนี้สักเท่าไหร่ นะครับก็อยากจะ ย้ำว่านี่แหละคือคำว่าวัฏฏะวัฏฏะในทางพุทธศาสตร์ นะครับสังสารวัฏหรือวัฏฏะเนี่ยก็หมายถึงวงกลมวงนี้นี่เองนะครับ เป็นวงกลมที่จะไม่สิ้นสุดจะไม่มีการสิ้นสุดเพราะมันเป็นการทำงานที่วนครบรอบ นะครับ ซึ่งในการวนรอบต่อไปเนี่ยมันจะมีปัจจัยที่สำคัญเลยตรงนี้ต้องขอเน้นนะครับ การวนกลับมาจากรอบที่แล้วเนี่ยมาเป็นรอบต่อไปเนี่ย จะต้องมีอวิชชาเป็นปัจจัย นะครับถึงจะมีสังขารในรอบต่อไปเป็นรอบที่2ที่3ที่4แล้วก็ไปไม่สิ้นสุดนะครับตราบใดที่ยังมีอวิชชาอยู่ นะครับ ผมตัดเรื่องอื่นๆในปฏิจจะออกไปเพื่อที่จะเอานำส่วนที่จำเป็นมาอธิบายในการทำงานของขันธ์ห้านะครับ ในปฏิจจะเนี่ยเขาจะอธิบายว่า เหตุที่ทำให้การทำงานของขันธ์ห้าแล้วทำให้เราเป็นทุกข์เนี่ย เพราะว่าเวทนา นะครับ เพราะเวทนาเป็นปัจจัยถึงทำให้เกิดตัณหา ตัณหาเป็นปัจจัยถึงจะทำให้เกิดอุปาทาน นั่นก็คือการเสพติด นะครับ จริงๆวงกลมในการเสพติดเนี่ย ผมคิดว่าใครๆก็รู้นะครับไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องใหม่สำหรับพุทธศาสตร์ หมายความว่าก่อน การตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าเนี่ย การทำงานของขันธ์ห้าเนี่ยเป็นที่รับรู้กันมา อยู่แล้ว หรือแม้กระทั่งในปัจจุบันก็ตามเนี่ย การเสพติดเนี่ย ก็อธิบายด้วยขันธ์ห้าอยู่แล้ว นะครับ เพียงแต่ว่าการที่จะทำให้ขันธ์ห้าหยุดทำงานเนี่ย เป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าค้นพบเท่านั้น ครับ เหมือนปัจจุบันเนี่ยการเสพติดเนี่ยทางการแพทย์ก็ยังไม่สามารถที่จะค้นพบว่า มีปัจจัยต่างๆอะไร ที่จะทำให้เกิดการเสพติด แล้วสามารถที่จะเลิกการเสพติดได้ นะครับ ปัจจุบันการแพทย์ยังไม่ยังก็กลับไปย้อนกลับไปเหมือนกับยุคก่อนพุทธกาล ที่ยังไม่มีใครรู้ว่าไอ้วงกลมวงเนี่ยมันมีจุดที่จะทำให้เกิดเลิกการเสพติดได้คือตรงนี้นะครับ ตรงนี้ที่ผมเขียนว่า อวิชชาเป็นปัจจัย นะครับ จริงๆแล้วเนี่ย การค้นพบตรงนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าใครๆจะค้นพบได้นะครับ มันจะต้องมีหลักอยู่ข้อหนึ่งที่จะทำให้หยุดการทำงานของขันธ์ห้าได้ ก็คือต้องมองว่าขันธ์ห้าเป็นอนัตตา นะครับ อนัตตาเป็น keyword สำคัญในพุทธศาสตร์ นะครับ ซึ่งแม้กระทั่งในวิทยาศาสตร์ปัจจุบันเนี่ย เราก็ยังไม่ซาบซึ้งกับคำว่าอนัตตาซึ่งจะได้พูดในแง่วิทยาศาสตร์ตอนหลังนะครับว่าทางวิทยาศาสตร์ก็ยังติดอยู่ในเรื่องของอัตตาอยู่ดี นะครับ นะครับเรื่องอนัตตาเป็นเรื่องของพุทธศาสตร์เท่านั้น นะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่ต้องทำความเข้าใจ นะครับถึงจะเข้าใจ ในทางภาคปฏิบัติ ในภายหลังได้ นะครับ เพราะถ้าหากว่ายังเข้าใจขันธ์ 5เป็นอัตตาเนี่ย มันก็จะเข้าอีหลอบเดิมก็คือไม่สามารถที่จะนำมาแก้ไขปัญหาเรื่อง ทุกข์หรือในโลกการเสพติดได้ นะครับ ตรงนี้ก็ฝากไว้เป็นตัว keyword สำหรับในการบรรยายวันนี้นะครับก็คือว่าการทำงานของขันธ์ 5เนี่ยทำงานเป็นวงกลม นะครับรอบแล้วรอบเล่ารอบแล้วรอบเล่านะครับ แต่ตัวที่จะทำให้ขันธ์ 5หยุดทำงานได้อยู่ที่ตัวกุญแจสำคัญคืออวิชชา นะครับ ถ้าไม่มีอวิชชาเนี่ยขันธ์ 5จะหยุดทำงาน นะครับ อันนี้เป็นวงกลมที่ เรียกว่าสำคัญที่สุดในทางด้านการเรียนด้านโครงสร้างทางจิตใจนะครับ ถ้าเปรียบเหมือนกับทางแพทยศาสตร์เนี่ยที่เราเรียนวงกลมวงนี้เนี่ย เราเรียนเกี่ยวกับเซลล์ นะครับในวิชาแพทย์เตรียมแพทย์เนี่ย เราจะเรียนเรื่องเซลล์หรือ cell biology มันก็จะมีวงกลมอยู่วงหนึ่งที่เราจะต้องเรียนรู้การทำงานของเซลล์ ก็คือ Krebs cycle นะครับ Krebs cycle ก็วัฏฏะของ Krebs เป็นชื่อคนนะครับ cycle ก็คือคำว่าวัฏฏะ ก็จะมีการทำงานของเซลล์ซึ่งมีลักษณะเป็นวงกลมแบบนี้เหมือนกัน เพื่อที่จะให้ได้พลังงานและเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงชีวิต ของเซลล์ หรือเลี้ยงชีวิตของร่างกายก็ตามนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องวงกลมวงนี้ เราจะได้ลงลึกต่อไปใน EP ต่อไปว่า สังขารคืออะไรวิญญาณคืออะไรนะครับเวทนาคืออะไรสัญญาคืออะไร แล้วสุดท้ายเราจะลงไปในภาคปฏิบัติว่า ในการที่เราจะทำให้อวิชชาเนี่ย มันไม่มีหรือมันหมดไปเนี่ย เราจะทำได้อย่างไรบอกใบ้ไว้ก่อนว่ามันอยู่ในเรื่องของ มหาสติปัฏฐาน ซึ่งวิชาหลักของมหาสติปัฏฐานก็คืออานาปานสตินะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยทางพุทธศาสตร์หากเรียนเรื่องแค่นี้เนี่ย มันเพียงพอสำหรับการปฏิบัติมันไม่จำเป็นต้องเรียนมากมาย นะครับแม้กระทั่งการทำงานของ ขันธ์ 5ที่อธิบายเนี่ยจริงๆก็ไม่ต้องเรียนรู้มากก็ได้ นะครับแต่ให้รู้คร่าวๆว่า ขันธ์ 5เป็นยังไง เป็นอนัตตาหรือเป็นอัตตากันแน่ นะครับแล้วก็ follow การเจริญสติปัฏฐานเนี่ย ผมคิดว่าการเรียนพุทธศาสตร์มันก็จบอยู่แค่นี้ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการเรียนรู้สิ่งเหล่านี้ไปเพื่อฝึก เพื่อที่จะหยุดการเสพติดนั่นเองนะครับ สำหรับวันนี้ก็คงจะ ไม่ยืดยาวนะครับตามที่เราสัญญากันว่าเราจะพูดไม่ยืดเยื้อนะครับเพื่อให้มันเป็น คลิปสั้นๆที่จะได้ค่อยๆฟังค่อยๆทำความเข้าใจไป นะครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามสวัสดีครับ